เอาแจง แจงหันหน้าแจง แจง
นี่นะครับนี่ก็เป็นคนที่โดนเด็กหลอกนะครับ ดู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 เด็กหลอก อันนี้ก็เด็กหลอกอีกคนนะครับอ๋อ อ๋อคิดไม่ได้ อ๋อ นี่คนนี้ก็โดนเด็กแย่งครับ งอนแล้ว เนี่ยแย่งโดนเด็กหลอก ไม่ทัน นี่นะครับคนก็โดนเด็กหลอกนะครับดูดูดู
โอ้กำลังตามเด็กด้วยนะครับโอ้กินตับเด็กโอ้
เอาเอาแกล้งกับเด็กเอาแกล้งเด็กอีกเอาเอาโดนเด็กตีเอาเอาเข้าไป
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ตอนนี้
เอาเอาเอาต่อยเด็กอีก
ดาราใหม่กำลังยืนถ่าย เอ็ม วี อยู่นะครับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโดนเตะ อู้เข้าซ้ายโอ้โอ้ยกขาโอ้โอ้หมุนหีมุนติ้วหมุนติ้วโอ้โห
เอาเอาเอาเนี่ยเตะซ้ายต จับเราจับเด็กเอาจะกินเด็กแล้วครับโอ้โห
โอ้โอ้ย
คนชอบกินเด็กนะครับเนี่ย
โอ้
ต้องดูครับ
โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งตามตัวเด็กโอ้
วิ่งตามเด็กโหจะไปวิ่งไปแย่งไงอ้าวแย่งไม่ได้ครับโอ้
เออวิ่งไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้ โอ้ย
ย เสียดายครับ
สองวันนี้ก็จูจีกันจริงครับ โอ้จูจีโอ้โรแมนติกโอ้ไททานิกโอ้แจ็คแอนด์โรส
ดู ดูกอดกันโอ้ โชคดีดูดูต่อเอ้ยแต่เปิดกัน
โอ้ โอ้ เอ๊ะ
โดนเด็กแย่ง
โอ้
เกะกะนะครับไอคนนี้แม่งหมูหมูตอนชัดๆนะอ๋อโดนโดน
โอ้
เขาว่าเกตกาหลบไปดิ
โดนจะแย่งจะแย่งบอลเด็กแย่งไม่ได้โดนเด็กหลอกนะครับโอ้โห้
โอ้โอ้โอ้โอ ย
โอ้โหห่วย
โอ้ย วิ่งวิ่งกินตับเด็กอยู่ครับโอ้
ไหน ดูดิดูดูแม่ง
เอาเสื้อน้ำเงินไม่เอาเอาเสื้อกางเกงแดงแทนนะครับ
เอาเอา
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหเด็กล้มเลย
โอ้ยยังมันเมาโซเสเดมาคอมกินตับยังเมามันนะครับโอ้โอ้ซ้ายขวาซ้ายขวายังเมามัน
โอ้โห
อ่า
เอาเด็ก
พระเอกของเรานี่
จบแล้วจบแล้วจบ
คิดว่าหล่อมากป่ะ
แค่นี้พอแล้วครับ
เอาเอาเอามันโอ้โห
เอาไม่ตาม
วิ่งตามเด็กอีกแล้วโอ้โห
แย่งเด็กมึงเหรอ
โอ้โอ
สวัสดี้เด้อ
ใคร
ขอบคุณ